ปลูกแล้วทำไมไม่รวย ทำไมไม่มีเงิน ไม่มีทอง ไม่มีทรัพย์สิน เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันนะครับ ไม้มงคล กวักมรกตนะครับ หลายคนนะครับก็หามาปลูกกันเพราะว่าเป็นไม้มงคลยอดนิยมยอดฮิตนะครับ และยิ่งยุคสมัยไม้ด่างมาแรงเนี่ยกวักมรกตก็ไม่ได้น้อยหน้าต้นไม้อื่นๆเลยนะครับ เดิมมาเลยคนไทยเราก็จะรู้จักกวักมรกตเขียวนะครับ ใบเขียวๆแบบนี้นะครับ แต่พอมีไม้ด่างไม้กระแสมานะครับ กวักมรกตเราก็มี ความด่างเหมือนกันนะครับ มีด่างชมพูด่างดำด้วยนะครับ นี่ผมก็ยัง อยากได้นะครับ ด่างชมพูนะครับ จะออกดำชมพูสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด่างขาวด่างเหลืองธรรมดานะครับ ทิศทางในการวางนะครับ ตาม ที่ได้ยินข่าวมานะครับ ก็คือเขาให้วางทางทิศตะวันออกหรือตรงบริเวณทางเข้าบ้าน นะครับ จะช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทอง อันนี้เป็นทิศทางที่เหมาะสมนะครับ หรือทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับของบ้าน แล้วการปลูกไม้มงคลเนี่ย ถ้าเราไม่ทำมาหากินนะครับ ปลูกแล้วนั่งรอนอนรอวาสนานะครับผม รับรองว่าไม่มีเงิน มันจะมาได้ยังไงล่ะเป็นนั่งรอนอนรอวาสนา เราต้องทำมาหากินนะครับ หากินไม่เครียดคัด ไม่เครียดคัดหากินนะครับ ถ้าเราเครียดคัดหากินเราก็จะเจ็บป่วยไข้นะ ไม่สบาย บอกหากินเป็นธรรม หากินแบบซื่อสัตย์สุจริตนะครับผม แล้วก็มีการปฏิบัติธรรมควบคู่ไปด้วยแล้วนะครับ ยิ่งจะทำให้ผู้ปลูกไม้มงคลเนี่ยมีความเจริญ รุ่งเรืองนะครับ ร่ำรวย นะครับ เพราะว่าอาชีพที่สุจริตนะครับ ก็จะเป็น อาชีพที่ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนใครนะครับ แต่คนที่ปฏิบัติธรรมมีศีลมีธรรมเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีวาจาที่น่าเชื่อถือนะครับ เวลาพูดจาอะไรกับใครก็จะมีเครดิตดีนะครับ เหมาะกับการค้าขายนั่นเองนะครับ เราหาเงินได้ก็อย่าลืมเก็บด้วยนะครับ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะ เงินทองนะ มาไวก็ไปไว ก็ปลูกไว้นะครับผม ท่านผู้ชมมีด่างอะไรกันบ้างครับ ผมกำลังจะหา กวักมรกตนะครับ ดำด่างนะครับ มันมี ด่างชมพูด้วยนะสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสนะครับ ได้ไปหามาปลูกเนี่ย ผมก็จะเอามาถ่ายให้รับชมนะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพูด แบ่งปันนะครับ ความรู้ดีๆที่ได้มานะครับ บางท่านก็สายมูนะก็ จะมีการ จุดธูปในเวลาน้องออกดอกนะครับ ตั้งแต่เป็นกวักมรกตเขียวนะ กวักมรกตเขียว สมัยก่อนเนี่ยเวลาออกดอกเนี่ยกวักมรกตเขียวเนี่ยก็ฮิตกันแบบจุดธูปเอาผ้าสามสีอะไรแบบเนี้ย ผ้าสามสี มาผูก นะ จุดกี่ดอกก็ว่ากันไปตาม ศาสตร์ของแต่ละคนสายมูที่พากันมา ขอโชคขอลาภขอพรนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับ ถ้าเราสร้างเหตุสร้างปัจจัยไว้ดีนะครับ มีทานมีศีลมีภาวนา ชีวิตเราก็จะดีนะครับผม เพราะใครที่ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเนี่ยศีล นะครับ จะเป็นผู้ที่ เป็นที่รักใคร่นะครับ ที่รักใคร่ของคนทั่วไปนะครับ ทานศีลภาวนานะครับผม โชคดีเป็นของท่านผู้ชมนะครับ เราก็มาพูดคุยกัน ประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ หน่อไม้หลอดไม้ด่าง ตอนแรกเขียว